ใกล้สอบแล้วเรียนไม่รู้เรื่องจะทำไงดีครับ
สวัสดีครับผม ผม MONSTLE ครับ วันนี้อยู่ในรายการทำไงดี วันนี้นะครับผมจะมานำเสนอ สิบ วิธีในการเอาตัวรอดเมื่อเราใกล้สอบนะครับ จะเป็นยังไง กดไลค์ กด Subscribe อ่ะกดกระดิ่ง ไปติดตามกันครับผม อ้าว ยังไม่ไปอีก ไปสิ วิชาอังกฤษ Accent My Definer อะไรก็ไม่รู้ วิชาคณิต อะไรเนี่ย N วงเล็บ A Union B เท่ากับ N วงเล็บ A บวก N วงเล็บ B และ N อะไรก็ไม่รู้ ไม่เก่งคณิตครับ ฝึกท่องตารางธาตุดีกว่า เอช ทู โอ น้ำ เอ็น เอ ดี เอ็น เอ you know me ไม่ใช่แล้วเนี่ย โอมนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะ ขอให้สอบได้ด้วยเถิด ข้อนี้แหละแน่นอน <laughs> สุดยอดไปเลย ใกล้สอบแล้วทำควยไว้ดีกว่า อืม นี่ฉีกมา ข้อนี้นะ พับเก็บไว้นี่ ใกล้สอบแล้วปั่นงานดีกว่า โอ้โหด่วนๆเลยนี่เขียน ข้อนี้ตอบอะไรวะเนี่ยกอไก่ โอ้โห แต่ละงานงานเยอะมากเลยเนี่ยโอ้โห ตายแล้วจะสอบได้ไหมนี่ที่อะไรวะเนี่ย อะไรวะ โอ้ ทำไม่เป็นไปทำไม่ฮะ เอ อืมทำไม่เป็น อืม ข้อนี้มันตอบอะไรวะ อืม เสี่ยงดวงแล้วกันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบในข้อนี้เลย แฮ่ขอไข่ <laughs> สุดยอดเลย ใกล้สอบแล้วเหรอ ผมชิวครับ อืม โคตรชิวเลย ไม่เห็น ไม่เห็นยากเลยข้อสอบเอาจริงๆ โอ้ โอ้ เกมก็แพ้ ไม่เล่นก็ได้ นอนดีกว่า ผมชิวครับ ทำจิตให้สงบในการสอบ อีคิวสั่ง เออ ใกล้สอบแล้ว อืม เพื่อบำรุงสมองดีกว่า แต่ละอัน ยอด บำรุงสมอง
ใครที่มีวิธีอื่นนอกจากนี้ สามารถคอมเมนต์ใน description นี้ได้เลย และอย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะ <laughs> กดกระดิ่งกันด้วย <laughs> ฮ่าฮ่า